โอเคก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบ Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับ นี่ก็คือ part ที่ 4 นะครับผม เมื่อกี้ผมได้แอบไปสุ่มผลมาด้วยครับทุกคน แต่ว่าผมดันได้ผลเทพๆครับทุกชม ผลแสง <gasps> โอ้ my god พระเจ้ากล้วยกล้วยทอด ไม่จริงอ่ะ ผมได้ผลเทพได้ไงผมยังไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นเพราะดวงจริงๆแหละ วันนี้ผมเลเวล102นะ แต่มันจะไปปราบในพวก snowman นะ มันต้องเวลไหนวะ น่าจะเวล500ไหมถึงจะปราบบอสมันไม่ได้ อ๋อนี่ไงบอสเจนี่ ก็คือความโกงมันก็คืออันนี้ครับทุกคน มันตีไม่เข้านะครับดูโคตรโกงอ่ะผมบอกเลย ใครที่ได้ skill นี้ไปอ่ะผมบอกเลย เนี่ยได้ผลนี้ไปอ่ะคุณต้องรีบแดกนะครับ เพราะว่า คุณจะปล่อยมันไปไม่ได้นะ เพราะว่ามันแรงมากๆเลย ดูนะครับ ดูแรงมาก นี่น่าจะเป็นเกาะสุดท้ายแล้วนะ โอ้ โอ้ยเหี้ย ได้ มันให้มันทำอะไรก็ใช่ไหม ได้ มันต้องลองว่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เราเปิดอะไรวะ ผมไม่ได้เปิดนะ ทำไมมันสู้กันได้วะ อยากไปอัดเจ้าหมอนั่น ไอ้หมอนั่น มันอยู่ไหน มาสู้กับคนเทพๆเหรอ มันใช้ผลน้ำแข็งนะทุกคน แต่ผลแสงก็แดงกว่าผลน้ำแข็งอยู่ดีอะ หมัดรัวว่ะ มันไม่แรงหรอกเพื่อน โอ๊ย เออ มันแรงจริงทุกคน บอกเลย ใครที่ สู้กับบอสเนี่ยอาจจะหงุดหงิดก็ได้นะ เพราะว่ามันแข็งแกร่งมากเลยบอสเนี่ย ถ้าใครหงุดหงิดผมก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่ามันเล่นยากจริงๆ คุณต้องระแวงคนมากวนตีนคุณนะครับ มันชอบกวนตีนกันนะข้างบนตรงเนี้ย เนี่ยมันชอบกวนตีนกันเองครับ เนี่ย แรงไหมครับทุกคน ก็แรงใช้ได้นะ แรงพ่อมึง ไม่เห็นเหรอผลแสง มันเป็นมากโอ้ม นี่ หลุมข้างล่างเลยเหรอ นี่นี่นี่ เดี๋ยวแค่2ตัวนะครับ ก็จะอันนี้แล้ว เดี๋ยวก็จะ level up มานะ ตรงนี้เก็บจานไปดีกว่า เดี๋ยวมันมาแย่งเราหมดเลย เอาไว้ถ้ามีน้ำแข็งอยู่ตรงไหนแสดงว่า ไอ้เหี้ยนั่นกำลังจะมาหา เดี๋ยวผมโชว์พลังให้ดู บูม ตอนนี้ผมก็เลเวล104แล้วครับ จะอัพอะไรดี อัพเลือดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า บางคนมากวนตีน โอเคไปดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวมันมีคนมากวนตีนเดี๋ยวตบหน้ามันตาย <laughs> เฮ้ยผมไม่ได้มาฝากกับพวกกระจอกเว้ยผมจะฝากกับ snowman ไม่รู้ได้บอสตัวนั้นมันตัวอะไร แต่ที่เรารู้ก็คือมันน่าจะโหดมากเลย เพราะว่ามันต่อยผมเกิดเลือดผมเกือบจะหมดหลอดอะบอกเลย มีคนมา ทำอะไรนะ อย่านะเว้ย อย่า อย่านะเพื่อน ไม่เห็นหรอผลแสงอยู่นั่นเนี่ย ความชำนาญต้อง80เลยเหรอผมจะผมได้สามารถ อันนั้นโอ้โหมันเยอะขนาดไหนทุกผู้ชม ผมฝากให้ผมดูเล่นๆนะเนี่ย ดูครับลองคิดดูมันเยอะขนาดไหน มาดิ มันก็แรงอยู่ใช้ได้นะผลนี้เนี่ย แต่ข้อเสียมันก็คือ ว่ามันต้องปลดล็อกอันนี้ โอ้ย โอ้ ดูนี่เพื่อนดูนี่ดูนี่นะ เฮ้ย ตูม โอ้ my god ทุกคนผมขา โอ้ my god ผมค้างเฉยเลยทุกคนโอ้ my god ช่วยด้วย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 ทุกคนช่วยด้วยผมค้าง เมื่อกี้ผมค้างนะครับทุกคนอย่าไปคิดอะไรมันมากเลยเพราะว่าเครื่องผมขยะมันเยอะ <gasps> ทุกคนดูนี่ใครจะแก้ให้ผมเนี่ย โอ้ อาการนี้อะไรเนี่ย ไปดิ แก้ก็ไม่ได้อีก ผมว่าเราต้องกระโดดขึ้นมา อย่าไม่คิดอะไรมันมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวมันหายเอง นี่หายละแค่นี้อะครับทุกคนมันจะเป็นแค่อาการสั่นเฉย โอเคขาดอีกแค่2ตัวนะ อย่าไปคาดหวังอะไรมันมากเลยครับทุกคน นี่แค่ขาดอีกแค่2ตัวแล้วก็เลเวล100อยู่แล้ว โรแมนหายไปไหนหมด แล้วก็ เป็นไงแรงเป้าทุกคนแรงเป้าแรงเป้าครับแรงเป้าครับ อีกอย่างเลย อัพเลือดก่อนแล้วก็เพื่ออัพผลปีศาจ ให้มันเต็มแม็กไปเลยมันให้มันเต็ม200ปกติมันอัพได้เต็มเท่าไหร่ทุกคนอย่าลืมบอกคอมเมนต์ผมด้วยนะ ก็คือบอกจริงๆนะครับอย่าบอกคอมเมนต์จริงๆให้ทุกคนกดเข้าไปแล้วก็คอมเมนต์เลยมันต้องเลเวลเท่าไหร่ มันถึงจะตันนะครับการอัพเนี่ยมันต้องอัพเท่าไหร่ถึงจะตันเนี่ย ขอไปอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับคลิปใกล้จบแล้วนะ มันแรงป่ะครับ อ๋อวิทางอันที่เราขึ้นไปมันจะต้องอันนี้เว้ย โอเคเดี๋ยวเราไปอันนี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปอันนี้ก่อน ก็ไม่ได้มาฟาร์มมากนะครับทุกคน แค่นี้ อะไรเนี่ย กูจะรับกับไอ้ยี่นี่ไหมไอ้ยี่นี่เลเวลเท่าไหร่ โอ้โหกระจอกชิบหาย ใครที่สู้กับไอ้ยี่นี่แม่ กระจอกนะครับ ผมบอกเลยไอ้ยี่นี่มันกระจอกมากเลย ผมจะลองสู้กับมันดูตัว อุ้ยมันแรงว่ะไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ นี่มันไงแรงเปล่าแรงเปล่า โอ้โหแรงจะได้นะ โอ้ย นี่ ปุ้มนะ ผมไม่รู้นะผมจะเอาชนะมันได้ไหม ดูดิโอ้โห ปุ้มมันไง มันแรงแม้ทุกคนมันฟาร์มได้ยากขึ้นนะ วิ่งหนีก่อน ปุ้ม ไอ้เหี้ยตูม มันฆ่ายากจังครับทุกคน มันฆ่ายากมากเลยตัวนี้เนี่ย ใครที่สู้กับเจ้ามันเนี่ย อย่าไปขัดมันเลยครับ มันโหดจริง โหดก็จริงแต่ว่าไม่คณาสีมือเราหรอก เพราะเรายังอยู่สองรอบเลย เราต้องตีมันสองรอบครับ เราต้องใช้อุปกรณ์อื่นบ้าง มาดิ มาดิ มาดิครับ เฮ้ย ไม่ค่อยโดนเลยว่าสักนัดเนี่ย สักนัดเนาะ ตูม ถอยก่อน ไอ้บอสตัวนี้มันก็เหมือนบอสตัว บอสลิงนะครับ ไอ้บอสตัวนี้ ตายอีกแล้ว ผมบอกเลยไอ้บอสตัวเนี้ยมันเหมือนบอสลิงมากเลยนะ เพราะว่าอันเนี้ย แต่ว่า damage มันแรงกว่าไง ผมเลเวล 106 มันก็เลเวล 105 ใช่ไหม มันตีผมเกือบตายแล้วน่ะ ผมเลยจัดให้ จัดให้ครับ จัดให้ครับ ตูม ไง ผมจัดให้คุณ ปี ตูม มาเลยครับ เป็นไงครับ เลเวลสุดจัดอะ เลเวล 200 ละ โอเคครับ แค่นี้เราก็น่าจะชนะแน่นอนนะครับ เดือดน้อย มีอะไรเพิ่มมาเนี่ย <gasps> ผมได้หวยนี่มาว่ะ แจ่มชิบหาย หรือว่าเราต้องล่าค่าหวยนี่ เออ น่าจะเป็นไปได้นะ โอเค ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน นี่ใคร สติ๊กแมนเหรอฮะ สติ๊กแมน ไม่ใช่ละ เขาไม่ตอบเรานะครับ อันนี้นะเขาน่าจะหิวน้ำ ผมไปดู YouTube มาแต่ผมไม่มีน้ำให้เขาแดก เอ้ย พระอาทิตย์ก็ใกล้ตกดินแล้วนี่ เอ้ย ต้องการกลัวใครเนี่ย ผีเสื้อนั่นในนี้ เสื้อนั่นในนี้ว่ะ ไอ้เหี้ย มึงต้องการตัวกูด้วยว่ะ ผมชื่ออะไรวะ ผมชื่ออะไรวะ มีทีนำหน้าครับ ไอ้นี่ไม่ใช่ผมหรอก ผมมีทีนำหน้า ผมอยากได้อุปกรณ์เหมือนเขาบ้าง ผมขอตัวลาไปก่อนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมมาฟาร์มไอ้พวก snowman แป๊บ พวก snowman พวกนี้มันกากนะครับ อย่าไปคิดอะไรมันมากเลย ผมจะฟาร์มอยู่เกาะนี้แป๊บหนึ่งนะ จนกว่าผมจะเลเวลน่าจะ 200 ขึ้นไปเนาะ ไม่ดิ 150 นะครับ ผมจะฟาร์มให้ถึง 150 เลย โอเคก็บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย แต่ผมค่ายพวกนี้ก่อน ผมจะรวม4กระตาลปักนะครับ คลิปหน้าผมคลิปที่5นะครับ part 5ผมก็ขอประมาณน่าจะสักกี่ไลค์ก็ได้นะครับ ตามใจเลยคุณจะเอากี่ไลค์ก็ได้นะ ถ้าคุณกดกี่ไลค์แล้วคลิปมันยังไม่มาแสดงว่าคุณต้องกดอีกนะครับ กดไปเรื่อยๆกดแค่1ครั้งนะ ไม่ใช่กด2ครั้งนะครับ กด2ครั้งก็คือกดไลค์แล้วก็กดออกนะครับ กดออกไป ไอ้สมัยนี้มันโง่กันนะ ข้อมูลนะ มีคนนี้มันสักแก่กันนะ ใครที่อยากได้ผลนี้ครับไปสุ่มเอาเองดิ เฮ้ยเหี้ยนี่ มาดีครับ แรงป่ะครับแรงเปล่า บูกากากตุ้มกากว่ากากว่ากากกากกากว่ากาก ย่า กะเหี้ยมไง แรงชิบหายเนี่ยนี่ ผมว่ามันจะไม่มีโรคเอ๋อดีๆนะ ไม่มีใครเป็นเอ๋อใช่ไหม ปีนี้ไม่มีโรคเอ๋อครับปีนี้ไม่มีโรคเอ๋อแน่นอนทุกคน แต่ว่ามีโรคอะไรทุกคน โรคเหี้ยไง เดี๋ยวผมพิมพ์หน่อยนะ นี่ เป็นไงครับทุกคนผมพิมพ์บอกใครคนไทยบ้าง นี่จะไม่ใช่โลกเอ๋อนะครับไอ้เหี้ยตู่ <coughs> ผมมาลองรักลุงตู่นะครับพิมพ์ก็มาลองช่องแชทไปว่ารักลุงตู่ อะไรเนี่ย มันได้ผลอะไรวะเนี่ย โอ้โหกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนโอ้ เย้สวัสดีได้เพื่อนใหม่ว่ะ เฮ้ยเนี่ย เฮ้ย มาดิเฮ้ย มาดิ มาดิ <laughs> easy ว่ะเพื่อน easy บอกเลยมันง่ายมากเลย เจอเพื่อนใหม่นะครับทุกคน ผมยังไม่ตัดคลิปนะ ผมแค่เจอเพื่อนใหม่ damage กะใช้ได้เหรอทุกคนอย่าไปใช้ผลนี้นะมัน damage กะเฮ้ยไม่ใช่ดิ ขอทุกคนให้ได้ใช้ผลนี้นะครับ ในวันที่พรุ่งสอบพรุ่งนี้ก็สอบแล้วนะครับ bye bye พวกใจเกเร bye bye ครับ ขอกี่ไลค์ก็ได้จำไว้ครับจำไว้เดี๋ยวผมจะทำต่อเป็น part ที่4ผมน่าจะทำถึง part ที่5ที่น่าจะ part ถึง part ที่ เฮ้ยอันนี้ part ที่4นี่หว่าผมจะทำถึง part ที่6แล้วกันนะครับ เพราะว่า part ที่6น่าจะเป็นวันจุดจบโลกของโลกหนึ่งแล้วนะผมว่าบ๊ายบาย